สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการกินอยู่ดีพบกับผมประดับพันธ์คนนี้คนเดิมอย่างแน่นอนครับชิงแอนแนน ก่อนอื่นก่อนเริ่ม EP นี้ครับต้องขอขอบคุณทีมงานรายการกินอยู่ดีที่มอบเสื้อยืดสวยๆประจำ EP นี้ให้กับประดับเพิ่มความหล่ออย่างแน่นอนครับแล้ววันนี้ครับประดับกับรายการกินอยู่ดีมี mission หรือภารกิจพิเศษสำหรับการตามหาเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่ขายดีที่สุดและตอนนี้ประดับอยู่ที่ Wisdom Cafe นั่นเองครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรของพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติของเราเนี่ยครับบนบรรยากาศคาเฟ่สบายๆบนไม้ไผ่เป็นสะพานทอดยาวข้ามแปลงนากว่า 300 เมตรนั่นเองเพราะฉะนั้นเมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่ขายดีซึ่งต้องบอกว่าจากฤดูร้อนกำลังจะคืบคลานเข้าสู่ฤดูฝนเมนูนี้ขายดีมันคือเมนูอะไรดีต่อสุขภาพอย่างไรทำง่ายหรือจะสามารถมาชิมแล้วอร่อยอร่อยขนาดไหนเมนูนั้นเป็นอะไรถ้าพร้อมแล้วตามประดับไปตามหาพร้อมกันครับไปกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ประดับก็อยู่ในบรรยากาศของร้าน Wisdom Cafe นั่นเองครับซึ่งวันนี้ตามภารกิจพิเศษของรายการกินอยู่ดีที่ต้องมาตามหาเมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่ ขายดีในช่วงฤดูกาลนี้และขายดีสำหรับร้าน Wisdom Cafe ร้านนี้นั่นเองครับสวัสดีครับน้องบาครับ
สวัสดีค่ะพี่ประดับ
ตามภารกิจพิเศษของรายการกินอยู่ดีพี่ประดับวันนี้มาตามหาเมนูที่ขายดีประจำฤดูกาลนี้และประจำร้านนี้ในช่วงนี้เมนูนั้นคืออะไรครับ
เมนูที่ขายดีในช่วงนี้นะคะ เมนูนั้นก็คือชากุหลาบน้ำผึ้งมะนาวค่ะพี่ประดับ
ฟังกันชัดๆครับคุณผู้ชมครับเมนูก็คือชากุหลาบน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองต้องบอกว่าจะมีวิธีการทำง่ายและอร่อยและหน้าตาจะเป็นอย่างไรตามน้องบาไปพร้อมๆกันเลยครับไปกันเลย
ตามมาเลยค่ะ เมนูชากุหลาบน้ำผึ้งมะนาวได้เรียบร้อยค่ะพี่ประดา
ขอบคุณครับน้องบาคนสวยครับคุณผู้ชมครับและนี่แหละฮะคือหน้าตาของเมนูชากุหลาบน้ำผึ้งมะนาวประจำ EP นี้นั่นเองครับไม่รอช้าอย่างแน่นอนครับประดับขออนุญาตชิมเลยแล้วกันฮะ
เป็นไงคะพี่ประดับสดชื่นไหมคะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกได้เลยครับว่า
โห
ได้ความหอมกลมกล่อมของชากุหลาบนะครับแล้วก็บวกไปถึง มะนาวที่เปรี้ยวๆกับรวมไปถึงน้ำผึ้งที่ ผสมผสานกันอย่างลงตัวนั่นเองครับต้องก่อนอื่นครับต้องถามน้องบาก่อนว่าเมนูนี้อร่อยยังไงขายดียังไงและที่สำคัญคือคุณผู้ชมมาชิมแล้วเนี่ยจะได้อะไรบ้างครับ
เมนูนี้ที่อร่อยและว่าขายดีเพราะว่า ตัววัตถุดิบหลักนะคะพี่ประดับเราใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพค่ะ
ครับผม
อย่างน้ำมะนาวนะคะเราใช้มะนาวอินทรีย์ไร้เมล็ดค่ะจากเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรที่จังหวัดนครราชสีมานะคะเครือข่ายสวนเพชรพิมายนะคะพี่ประดับ
ครับผม ครับผม อ่าฮะ
ตัวมะนาวเนี่ยจะมีความแบบอมเปรี้ยวอมหวานซึ่งเหมาะกับมาทำเครื่องดื่มแบบนี้มากกินแล้วแบบมันจะชูความหอมขึ้นมาค่ะมันจะ
อืม อร่อยชัวร์ๆครับผม ครับ
สดชื่นมากๆค่ะพี่ประดับ
ไม่ธรรมดาจริงๆฮะแล้วก็ที่สำคัญคือดีต่อสุขภาพใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะดีต่อสุขภาพมากแล้วก็ที่สำคัญก็น้ำผึ้งก็คือใช้น้ำผึ้งจากเครือข่ายของพิพิธภัณฑ์เกษตรที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะพี่ประดับ
อืมครับผมและมีอะไรอื่นๆอีกไหมครับมีเพิ่มเติมไหมฮะ
สำหรับสรรพคุณนะคะมันจะเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะช่วยแบบคนใครท้องผูกก็จะช่วยได้ดีค่ะแต่ว่าแนะนำนิดนึงอาจจะคนที่แบบธาตุอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่แนะนำให้ทานเยอะเท่าไหร่หรือว่าก็ต้องดูก่อนว่าร่างกายเรารับไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อยาระบายอ่อนๆอ๋อ ครับผมถือได้ว่าอร่อยด้วยดีต่อสุขภาพด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าถ้าใครที่มาอุดหนุนนะอย่างที่น้องมาบอกว่าเป็นมะนาวจากสวนเพชรพิมายหรือพี่น้องเครือข่ายของเราถ้าใครมาอุดหนุนก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอยากทานเมนูนี้ฮะมาได้ที่
ใช่ ใช่ค่ะ
Wisdom
คาเฟ
Cafe นะครับทุก่วัน
ทุกวัน
อังคาร
ใช่ถึงวันพุธเอ้ยขอโทษ
ถึงวันอาทิตย์ ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นเองกี่โมงครับน้องบา
9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะพี่ประดับ
มาชิมตามเวลาวันที่ที่น้องบาบอกได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นรายการกินอยู่ดีเมนูหน้าหรือ EP ต่อไปจะมีอะไรนั้นนะครับโปรดติดตามพวกเราได้ทุกวันพุธนะครับเวลา 18 นาฬิกาทุกช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube เพียงค้นหาคำว่าพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติหรือจะเป็นเพจตรงๆคือเพจรายการกินอยู่ดีนั่นเองนะครับช่วงท้ายนี้ประดับและทีมงานรายการกินอยู่ดีและน้องบาคนสวยขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ